สวัสดีครับเถ่าตะเขียวที่เอานุ่มสามทิดชาแนลแม่แล้วครับผม ครับวันนี้กลับมาพบพ่อกับสามทิดคือเก่าพี่น้อง ครับกะมาพอกันอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนานี่แหละพี่น้องกับบรรยากาศเบิ้งละอายฝนละอองฝนครับ เป็นฟ้าเป็นฟ้าไปเลยครับคือจังหมอกนี่แหละพี่น้องหาว่าหมอกก็ได้ครับ เพราะว่ามื้อวานนี่ครับมื้อวานช่วง บ่ายโมงกว่าฝนตกมาบักแห้งเลยครับแห้งกว่าทุกเทื่อที่เคยตกเลยครับตกแห้งตกโดนพร้อมตกจนว่าฮอดช่วง4 โมง5 โมงแลงครับ น้ำนี่ห้วยใหญ่ปุ่นครับห้วย ลำห้วยปุ่นน้ำหลากน้ำมากมาแล้วพี่น้องแต่ว่าห้วยน้อยนี่ห้วยคุ้มมุมนี่บ่ทันได้มาพี่น้องนี่แต่ว่าน้ำเริ่มเพิ่มระดับแล้วครับ อีกถ้าตกซ้ำมาอีกบ่แน่ครับ ตอนนี้เขาก็มาเปิดคลิปทักทายสบายดีพี่สบายดีน้องเขาอยู่นี่แหละอยู่หานสะดุงพี่สาวนี่แหละครับ ครับก่อนอื่นเช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 22นะพี่น้องเนาะ22พฤษภาคมพศ2568ครับ สามทิดก็เพิ่งออกเวียนมาพี่น้องกำลังสี ออกมาหน้าทุ่งนี่แหละมาเบิงให้เบิงหน้าครับแต่ว่าเมื่อวานยังมือแรงครับช่วงที่สามทิดเขาเมาห่อเขานั้นออกมา เอาน้ำออกจาก หน้าเราครับเพราะว่า มันสีแห้งบ่ทันเนาะครับเพราะว่าเขายังบ่ทันได้ว่านเขาครับโอ้ตกแห้งดีพี่น้องเมื่อคืนสามทิดกัด ได้ไปก้านอึ้งอยู่แต่ว่าไปไกลบ่ได้ครับได้การได้ไตอยู่รอดนั่นแหละอยู่รอสำนักงานนั่นแหละครับก็ได้อยู่ บ่หลายดอกครับได้2-3 โลนี่แหละเพราะว่าเขาไปไกลบ่ได้เนาะครับ อึ้งนี่ห้องอยู่ทั่วครับเบิ่งดูน้ำมันขังมัน หงอยู่ในร่องอ้อยนี่ครับ ตกแห้งรีพี่น้องตกแห้งยอมรับว่าตกแห้งเมื่อวานนี่ครับ อึ้งนี่ออกไปทั่วเลยครับอยู่ บริเวณรอบๆตำบลสามทิดนี่ครับผู้เพิ่นได้หลายก็ได้หลายครับ เฮาก็ไปไกลบ่ได้เนาะพี่น้องแต่ว่ากบนี่แล้ว กบนี่เพิ่นได้หลายเมื่อคืนนี่ครับผู้เพิ่น ออกมาไต่สามทิดก็คือว่าพี่น้องเนาะทำงานเนาะเพราะเป็นหยังครับ ยามว่างจังไต่ยามเฮายากเฮาก็ปฏิบัติหน้าที่พี่น้องเมื่อวานนี่น้ำเต็มเลยเด้อครับนี่ยามมื้อแลงแต่ว่าสามทิดบ่ได้เอาบรรยากาศฝากพี่ฝากน้อง ฝ้าวถึงฝนมันตกลิ้นน้ำครับช่วงที่สามทิดเข้ามานั้น นี่น้ำมันก็ไหลลงนี่น้ำครับ นี่ห่านสะดุ้งห้องบ่ทันแล้วปานใดนี่ ของที่เฮาย่างขามนี่ก็ เริ่มเพิ่มระดับ ขึ้นแล้วขามบ่ได้แล้วครับนี่ ความแตกต่างระหว่างช่วงที่น้ำยังบ่มีกับน้ำมีถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง เขาก็บ่ทันหวานอยู่ ก็สิบุญบั้งไฟแล้วพุ่นล่ะครับก็จังสิได้เฮ็ดได้ทำ มันก็ยังบ่ทันแห้งทันกามเนาะ น้ำมันก็ระบายลงไปเรื่อยๆอยู่ครับ เนี่ยตามที่ระบายออกมาจากข้างบนพุ่นครับ เอาลอบมาใส่ไว้น้ำแต่ว่าพี่สาวออกมายามแล้วว่ามื้อเช้านี่ได้ปลาดุกกับปลาช่อนปลาคอตัวนึงครับ ตอนนี้แม่บ้านเขาก็ยกสะดุ้งใส่ย่ออยู่นี่ละนี่มึงดูมันเต็ม สาสามทิศแล้วนี่ ถ้าเต็มสาปุ๊บน้ำมันก็สิไหลลงครับ นี่เต็มวิลิ นี่ครับเขาเฮ็ดไว้นี่ เดี๋ยวสิได้ออกมาลือออกเฮ็ดใหม่ครับ ท่านเบิ่งไปนี่ นี่เขาลงไปโยกคนมันมีปิงเด้ น้ำใหม่ๆจังสิมีปิงครับ ฝุ่นน้ำมันโตนลงไปพี่น้องมันเป็น ร่องเป็นคลอง ปลากระสิขึ้นยากแน่จักหน่อย นี่ ไอ้ห้วยใหญ่พุ่นโอ้มากมาหลายครับ หลากมาหลายน้ำ เมื่อวานมันบ่ทันได้หลายปานนี้เลยพี่น้องน้อยๆนึงยังบ่ทันได้อยู่พุ่นครับตามทิศก็เลยระบายมาจากงานหน้าให้หน้านั่นแหละ นี่ น้ำมันกันไว้ครับเดี๋ยวเสียวออก สงสัยแม่บ้านพี่สาวเขากันไว้บ่ให้ เศษไม้เศษหยังมันลงไปครับเพราะมันลงไปเนี่ยมันสิได้ ถือสะดุ้งครับ ไปเดี๋ยว ไอ้รอบมันสิไปแต่งรอบไหมครับเพราะว่าเขายามไปแล้วละบ่มีหยังดอก เดี๋ยว30สิไปแต่งรอบแต่งหยังไหมถ้าเที่ยเขาเฮ็ดบ่ดีครับ เขายกสยอกับถืออยู่นะ บาทละ2ละ3ตัวอยู่ครับ ไปพี่น้องเอาลงไว้ไหมแล้ว เมื่อกี้มันค้างอยู่ทึ่ง น้ำพี่ครับมันนั่น ข้างล่างมันน้ำมันเสาะเป็นโพรงข้างล่างแล้วครับ ก็เลยไปตกแต่งไหมบ่มีปลาหรอกครับ เพราะว่าพี่สาวเพิ่ง ยามไปได้ปลาดุกกับปลาคอตัวนึงนั่นแหละคือวานละ แล้วก็มีห้อยเพื่อนบ้านมาหลายเติบอยู่ครับ ว่าเป็นหยังครับเพิ่นมาไต่กบไต่หยังเมื่อคืนนี่แหละเพิ่นก็สิมาเบิ่งเนาะ เอาแต่ตัวมันค่ามันของมันติดครับตัวใดมันหลอดไปก็ให้เขาไปขยายพันธุ์เนาะครับ ก็คือบางตัวบาง ถ้าเฮาได้มากสิครับก็สิบ่กินหมดเด้พี่น้องก็สิเอาไปปล่อยทางหน้าโคกพุ่นละเอาไปไว้ทางหน้าโคกเฮาพุ่นเนาะ ให้เขาขยายพันธุ์ครับเพราะว่าปลายามนี้มัน กินข้าวมันแห้งครับเขา กระจ้อยน้ำบางตัวตัวใดอ้วนๆเขาก็จังสิเอา เพราะว่าเขาก็บ่ใครมีอาหารกินครับช่วง หน้าแล้ง น้ำห้วยก็แห้ง ทำที่ก็ได้ไปรดน้ำรดหยังลงแล้วให้มัน แห้งเร็วๆครับ มันลงมาอยู่ในสาเรานี่ให้มันไหลลงในลำห้วย น้ำในลำห้วยก็เริ่มเพิ่มระดับแล้วครับหลังจากน้ำหน้าน้ำหยังไหลลงไป สมทบกันเนาะครับเนาะ ไปเข้าบ้านมานี่ ไอ้สวยแล้ว ทำที่ก็สิได้ไปหา เบื้องแนวอยากแนวกินอยู่ครับว่าสิไปหามาใส่นี่ละงานบุญบั้งไฟนี่ละมันสิมีบ่ มันสิแห้งเร็วบ่นี่ เดี๋ยวช่วงแลงๆ สิได้เอาจอบเอาเสียมมาขุดมากลนให้มันลดระดับลงอยู่ครับ ไปบัดนี้ก็สิลาพี่ลาน้องอยู่นี่ละ อยู่หานสนุกอยู่ลำห้วยนี่ละ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาไฮ่มานาคือเก่าครับ หลังจากฝนตกแฮงมื้อวานนี่ก็เลยออกมาเบิ่งไฮ่เบิ่งนา เอาลอบเอาหยังใส่ไว้ก็บ่ได้พาพี่น้องยามดอก เพราะว่าพี่สาวก็ยามไปก่อนแล้ว ก็บ่เป็นหยังครับ มื้อหน้ามื้อรุ่นพุ้นละจั่งสิพาพี่พาน้องเฮามายามเนาะครับเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้สามทิดก็สิลาพี่ลาน้องกับบรรยากาศตรงไฮ่ตรงนาส่ำนี้ก่อนครับ ครับ ท้ายนี้สามทิดก็ขอขอบคุณขอบคุณเนาะครับ พ่อแม่พี่น้องเฮาหมดสู่ผู้สู่คนที่เข้ามารับชมคลิปของสามทิดตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะครับ คลิปหน้าสามทิดพาพี่พาน้องไปหยังก็จั่งคอยชมคอยติดตามครับ ครับ สำหรับคลิปนี้สามทิดก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ